ศึกกลองไฟฟ้าในงบประมาณหมื่นต้น Avatar พี ดี เจ็ดศูนย์แปด Alesis Sampling Pad Pro ใครคือตัวจริงสำหรับกลองแพดไฟฟ้ายุคใหม่
ตีไปเนี่ยไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะครับ แน่น ๆ เลย จะเลือกตัวไหน สอง ตัวนี้
Music Arms
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมจีด Music Arm นะครับผมถามจริง ๆ เลยนะครับ มือกลองในยุคสมัยนี้นะครับ ที่ต้องแบกกลองชุดทั้งเซตนะครับ ไปเล่นร้านกลางคืนอยู่บ้าง ผมว่าหลังใกล้หักกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ วันนี้นะครับผมเลยมี item นะครับที่จะเป็นตัวช่วยให้การทำงานของคุณนะครับ ง่ายขึ้นถึง สิบ เท่ากันเลยครับ วันนี้นะครับเราเลยนะครับมาพบกับแพดกลองไฟฟ้าถึง สอง รุ่นนะครับที่อยู่ในงบประมาณหมื่นต้นๆนะครับซ้ายมือของผมนะครับก็คือ Avatar พี ดี เจ็ดศูนย์แปด และขวามือของผมครับ Alesis Sampling Pad Pro ครับที่ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องซ้อมเท่านั้น แต่ยังเอาไปใช้งานระดับมืออาชีพได้อีกด้วยครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้มันต่างกันยังไง ตัวไหนใช่ ตัวไหนคุ้ม ตัวไหนตอบโจทย์กับการใช้งานของคุณ วันนี้รู้กันครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปเจาะลึกแต่ละตัวนะครับ เรามาขยี้กันหน่อยดีกว่าครับว่าทำไมมือกลองต้องมีแพดกลองไฟฟ้าด้วยครับผม ข้อแรกเลยนะครับ มันคือคลังของเสียงดีๆ นี่เองแหละครับ มันคือเสียงนะครับที่กลองชุดจริงให้เราไม่ได้นะครับผม อย่างเช่นนะครับ เสียงตบมือ เสียงตบมุก
ตบกูทำไมเนี่ย
เสียงวัวร้องนะครับ เราก็สามารถใส่มันเข้าไปได้หมดครับทำให้โชว์ของคุณนะครับมีสีสันนะครับแล้วก็มีความว้าวมากขึ้นนั่นเองครับมาถึงข้อที่สองครับก็คือความสบายที่เงินของคุณซื้อได้นั่นเองครับ ลืมภาพนะครับการแบกกลอง ห้าถึงหก ใบนะครับคือละหลาย ๆ รอบไปได้เลย ซึ่งกลองแผ่นนะครับเป็นกลองนะครับที่ตัวเดียวจบขนย้ายง่าย set up ไวนะครับมีเวลาเหลือนะครับไปจิบเบียร์ก่อนขึ้นโชว์ก็ยังได้ครับ ข้อสามนะครับมันคือศูนย์รวมนะครับการควบคุมของโชว์ของคุณนั่นเองครับมือกลองยุคใหม่นะครับไม่ได้มีตีอย่างเดียวนะครับแต่ยังเป็นคนควบคุมนะครับ backing track เปิด loop นะครับส่ง sound effect ต่างๆนะครับหน้า pad พวกนี้นะครับทำหน้าที่เป็น MIDI controller นะครับสั่งงานเหมือนคอมพิวเตอร์ของคุณได้หมดนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับซ้อมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เวลาไหนก็ไม่รบกวนใครครับ อยากซ้อมกลองตอนตีสองตีสามเลิกงานมาแล้วอยากจะแกะเพลงต่อไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าเสียบหูฟังซ้อมได้สบายเลยครับ เห็นไหมล่ะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่ของเล่น แต่มันคือเครื่องมือทำมาหากินของมือกลองของเราที่โคตรจะยืดหยุ่นเลยครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาดูไอ้เจ้า สอง ตัวนี้นะครับ ตัวไหนตอบโจทย์การใช้งานของคุณมากกว่ากันครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับ Avatar พี ดี เจ็ดศูนย์แปด ครับให้แป้นมาจุกๆถึง เก้า แป้นนะครับตีกันให้ยับไปเลยครับ เสียงในตัวนะครับก็ให้มาแบบคาดไม่ถึงมากกว่าพันเสียงครับ เยอะใช้ทั้งปีก็ไม่หมดนะครับผม แถมนะครับมีเมมนะครับถึง สามสิบสองกิกะไบต์นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบการ sampling เสียงครับหรือ backing track ของเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม แต่ Highlight ที่เด็ดของเขาเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือมีทั้งบลูทูธที่เป็น MIDI และ Bluetooth Audio นะครับ หมายความว่าคุณเปิด backing track จากมือถือ และยิงเข้า pad ตัวนี้ก็สามารถใช้งานแบบไร้สายได้เลยครับโค ตรสะดวก พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็ให้มาแบบครบๆเลยนะครับทั้ง trigger เสริมนะครับถึง สี่ ช่อง Pedal นะครับอีก สอง ช่อง คือพร้อมที่จะเป็นหัวใจของกลองไฟฟ้าชุดใหญ่ได้เลยครับผม แล้วเรานะครับมาสลับกันดูนะครับของเจ้าตัว Alesis Sampling Pad Pro กันบ้าง ตัวนี้นะครับเป็นแป้นนะครับแปดแป้นมาตรฐานนะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี สีฟ้าแบบเท่มาก ซึ่งในคลิปเท่จริงๆครับทุกคน เสียงในตัวนะครับมีให้เลือกมากกว่า สองร้อย เสียง ซึ่งอาจจะดูว่าเฮ้ยมันอาจจะน้อยไปหรือเปล่า แต่นี่ก็คือจุดแข็งของเขานะครับคือการใช้ เอส ดี card นะครับคุณยัดเสียงเข้าไปกี่พันเสียงก็ได้ พอเขานะครับสามารถรับรองความจุนะครับได้มากถึง สามสิบสองกิกะไบต์เลยนะครับผมข้อดีคือมันยืดหยุ่นของการใช้งานนะครับสำหรับสาย custom นะครับที่มีคลังเสียงเป็นของคุณเองอยู่แล้ว แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับซึ่งเวลาที่คุณเปลี่ยนชุดคลิกนะครับระหว่างเล่นสด ซึ่งอาจจะต้องรอโหลดนะครับประมาณ สิบห้า วิถึง ยี่สิบ วินาทีนะครับซึ่งต้องวางแผนการเล่นดีๆนั่นเองนะครับผมพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็ให้มาแบบครบครันครบถ้วนนะครับตามมาตรฐานเลยทั้ง MIDI นะครับ In Out นะครับ ยู เอส บี ช่องเชื่อมต่อ trigger นะครับแล้วก็ pedal เสริมนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานที่มือกลองไว้วางใจได้เลยครับสเปคก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง Sound Feel และ Touching ก็เป็นสิ่งสำคัญที่มือกลองไม่ควรพลาดนะครับและแน่นอนสิ่งนี้ต้องทดสอบกันแบบสดๆครับเราไปพบกับตูน Music Arms ได้เลยครับ
จะรักเธอก็ไม่มีสิทธิ์คือฉันมีค่าไม่ถึงยี่สิบจะให้พิชิตใจเธอไม่รู้ต้องทำอย่างไร อยู่ข้างเธอนะ กระดาษเช็ดช้ำรักในใกล้ชิดเมื่อเธอเปื้อนเปลือกถึงจะทิ้งก็ใจฉันเธอคือแค่ทิชชู่ที่สู้กับคนเจ้าชู้อย่างเธอ อยู่ข้างเอวนะ กระดาษเช็ดช้ำรักดูมีค่าแค่ตอนเธอยิ้มหากมีน้ำตาก็ใช้ฉันสิ มีหน้าที่ทิชชู่ก็เพราะทิชชู่มีค่า ก่อนโยน จะรักเธอก็ไม่มีสิทธิ์ก็ฉันมีค่าไม่ถึงยี่สิบจะให้พี่ชิดใจเธอไม่รู้ต้องทำอย่างไร อยู่ข้างเธอนะ กระดาษเช็ดความรักในใกล้ชิดเมื่อเธอเปื้อนเปลือถึงจะทิ้งก็ใจฉันเธอก็แค่ทิชชู่ที่สู้กับคนเจ้าชู้อย่างเธอ อยู่ข้างเอวนะ กระดาษเช็ดช้ำรักดูมีค่าแค่ตอนเธอยิ้มหากมีน้ำตาก็ใช้ฉันสิ มีหน้าที่ที่อยู่ก็เพราะทิชชู่มีค่า ก่อนโยนทิ้ง
ความรู้สึกที่ได้ลองครับเจ้า สอง ตัวนี้นะครับทางฝั่ง Avatar นะครับเขาก็จะมีแป้นมาให้เรานะครับเก้าช่องนะครับก็จะสามารถที่จะใส่เสียงลงไปเนี่ยนะครับในแต่ละช่องได้มากกว่านะครับ Alesis นะครับมีมาให้ แปด ช่องนะครับแต่สำหรับผมนะครับก็ถือว่าเพียงพอนะครับกับการใช้งานเราก็สามารถที่จะแซมเสียงลงไปในตัวเครื่องได้อีกส่วนเจ้าตัวนี้ Avatar PD-708 เนี่ยนะครับก็ใช้เสียงในเครื่องนะครับที่เขามีให้มาเนี่ยก็เพียงพอแล้ว ในส่วนของด้านของวัสดุนะครับทางฝั่งนี้นะครับ Alesis เนี่ยนะครับก็จะดู มีความแบบว่าหนานะครับดูแข็งแรงนะครับแต่ว่าทางฝั่ง Avatar เนี่ยนะครับก็มีความแข็งแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าทรงจะดูเพียวบางกว่า ในส่วนของแป้นยางนะครับให้มาเนี่ยนะมีความหนานะครับมีความแน่นนะครับทั้ง สอง รุ่นเลยนะตีไปเนี่ยไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะครับจะเป็นเสียงที่แบบว่าแน่น ๆ เลย ส่วนในเรื่องของการตอบสนองนะครับก็ทำได้ดีทั้งสองรุ่นเลยนะครับคิดว่าตีลงไปแล้วเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะได้ dynamic แล้วก็ได้ได้การเล่นโน้ตที่ชัดเจนเลยนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับของ Avatar นะครับก็จะมี knob นะครับมีปุ่มที่เยอะกว่านะครับในส่วนของการที่เราจะเข้าไปตั้งค่าอะไรเนี่ยครับก็จะสามารถทำได้ง่ายกว่านะครับในส่วนของ Alesis เนี่ยอาจจะดูclean clean สะอาดตานะครับปุ่มน้อยๆนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเข้าไปตั้งค่านะครับเราอาจจะต้องเข้าไปในหลายเมนูนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าใช้งานไม่ซับซ้อนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีงบประมาณอยู่ในหมื่นต้นๆนะครับจะเลือกตัวไหนสำหรับผมนะครับสองตัวนี้เอาอยู่ทุกเวทีแน่นอนนะครับผมอยู่ที่ความชอบและความถูกใจแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมวยคู่นี้ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับให้เพื่อนๆชาวมือกลองนะครับเลือกแพดกลองไฟฟ้าให้ตรงใจคุณได้นั่นเองนะครับผมและแน่นอนนะครับหากใครอยากลอง sound จริงๆ อยากลองสัมผัสเสียงนะครับก็สามารถมาลองกันได้ที่ Music Arm ทั้ง สิบสอง สาขาใกล้บ้านคุณนะครับหรือดูคลิปนี้จบแล้วอยากสั่งทางช่องทางออนไลน์เราก็มีให้เพียบเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Music Arm ของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจีนนะครับและ Avatar PD เจ็ดศูนย์แปด Alesis Sample Pad Pro ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ